好き好きすふわふわふこんな気持ちメロメロディー。夢だけど夢じゃない、お願いねマイメロディー。
กะว่าจะมาถ่ายสักชั่วโมงสองชั่วโมง ปาไปสองชั่วโมง เอออ่ะแล้วมันแล้วมันแล้วมันผิดที่กะตรงไหนวะ น่ารักมากอีกแล้ว ทุกตัวจะบอกว่าน่าน่ารักมาก ต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะเป็นแจ็คเก็ตแกงแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตเจแจ็คเก็ต <laughs> สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง RABBITKA Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง SHEIN นั่นเองนะคะ ไม่ได้เปิดกล่อง SHEIN นานมากก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ มาเปิดกล่องให้ทุกคนดู จริงๆชุดมาถึงบ้านอะเกือบเดือนแล้วนะคะ แต่ก็โอ้ยไม่ว่างเลย แต่ก็อยากจะแบบเอออยากจะมาหาทุกคนทุกอาทิตย์ วันนี้ตื่นเช้าก็เลยนิดนึงแล้วกันเนาะตื่นเช้าแต่นี้ก็บ่ายสามแล้ว ก็โอเควันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาดูชุด SHEIN ที่ต่ายเลือกมาจะเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะคะ กดไลค์ด้วยจะมาหาทุกอาทิตย์เลย แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแสน sub แล้วจะได้แบบมีกำลังใจในการทำต่อ อย่างน้อยก็มีโล่เงินให้แบบประดับห้องบ้างอะไรอย่างนี้เนาะทั้งหมดนะคะมี สิบสอง ชุดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แต่มีส่วนลดมาแจกทุกคนเหมือนเดิมสำหรับคนที่ดูคลิปต่ายนะคะ ก็จะบอกตอนไหนก็ไม่บอกอะเดี๋ยวทุกคนกอ <laughs> ก็ดูกันไปให้จบก่อนแล้วก็ค่อยเอาส่วนลดนะคะ ไปช้อปปิ้งเนาะเผื่อจะมีบางตัวที่ทุกคนแบบว่าอยากได้ แล้วก็เข้าไปตามตามบางตัวมันอาจจะหมดแล้วแต่ไม่แน่ใจจริงๆต้องขออภัยด้วย คือของมาแบบเกือบเดือนแล้วแต่แต่ไม่ว่างเลยต้องขออภัยทาง SHEIN ด้วยจริงๆที่ถ่ายให้ช้ามากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับเสื้อผ้ากองนี้ด้วยจะเป็นเสื้อผ้าที่แต่เลือกมาเองทั้งหมดเนาะก็มีทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว ก็สำหรับคนที่อยากจะซื้อเสื้อผ้าใน SHEIN นะคะ ก็จะบอกว่ามันจะมีทั้งหน้าเว็บไซต์นะคะ ที เอช ดอท ชีอิน ดอท คอม หรือในแอปก็ได้เนาะในแอป SHEIN ก็ได้ก็สะดวกเหมือนกัน เวลาเราดูแล้วเราชอบตัวไหนแล้วก็กดแบบกด love ไว้ก็ได้ในโทรศัพท์นะคะ หรือแบบกดใส่ตะกร้าไว้เลย แล้วก็ตารางทรงตารางไซส์เขาจะมีบอกให้ทั้งแบบนิ้วหรือแล้วก็แบบเซนติเมตรแล้วแต่เราสะดวกแล้วแต่ใครถนัดเนาะแล้วก็เขาจะมีเสื้อผ้าแบบว่า หลาย season มากๆ จะมีแบบหมวดหมู่ตามนี้เลยนะคะ แต่จะอ่านให้ฟังแบบเร็วๆ เดรสเสื้อกล้ามสายเดี่ยว เสื้อยืด กางเกงกระโปรง plus size ชุดนอน ชุดชั้นใน เครื่องประดับ เอ่อ จิวเวลรี่ แล้วก็สำหรับผู้ชาย หมวดผู้ชาย หมวดเด็ก หมวดบ้าน หมวดอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็หมวดรองเท้า หมวดกระเป๋าผู้หญิง หมวดอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง หมวดแบบเดนิมนะคะกางเกงยีนส์นะคะ อุปกรณ์สำหรับสำนักงานและก็โรงเรียน เออแบบมีหลายหมวดหมู่มาก ทุกคนก็ไปลองเลือกดูนะคะ ว่าแบบทุกคนอยากได้อะไร แล้วก็เข้าไปปุ๊บสามารถเลือกสีให้อีกด้วย สมมติแบบมีธีมไปงานแต่งงานเพื่อน สีส้ม สมมติ แล้วก็เราก็เลือกไปเลยชุดแบบชุดเซตหรือเสื้ออะไรเงี้ย เราก็ค่อยแบบเลือกเลือกไปเนาะว่าแบบเอาสีอะไร เขาจะมีให้เลือกประเภทสีไซส์อะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะได้แบบดูได้ง่าย ๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ฝากเว็บ SHEIN ด้วยนะคะ เป็นเว็บที่แบบว่าเออช้อปปิ้งแล้วก็ได้สินค้าเร็ว สินค้าตรงปกนะคะ เข้าไปดูได้เลย มันจะมีให้เราเลือกหลายอย่างจริง ๆนะคะ วันนี้แต่ก็เลือกมาทั้งหมด สิบสอง รายการเหมือนเดิม ไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ไปเริ่มกันที่กระโปรงตัวนี้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่ากลัวยับนะคะ <laughs> ลงไปรีดมาแล้วสองรอบ ไปกันที่กระโปรงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกระโปรงอัดพีชสีม่วง นี่เห็นไหม น่ารักมาก แต่ก็จะเอามาไว้แบบไปใส่แบบจริงๆแล้วสำหรับไตแต่อยากได้สั้นกว่านี้นะ <laughs> อยากจะได้สั้นกว่านี้อีก ก็เป็นไซส์ S นะคะ ตัวนี้แบบเป็นไซส์ S แล้วก็ราคาตัวนี้น่ารักมาก ราคา สามร้อยหกสิบ บาท อ่ะ เดี๋ยวแต่จะวาร์ปให้ดูว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไง สามารถใส่กับเสื้อตัวไหนได้บ้าง อะไรอย่างนี้เนาะ ที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นเสื้อที่แบบอยู่ในแก๊งที่แต่เลือกมาก็ได้นะคะ ไปดูกระโปรง ปิ๊ง อ่ะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกางเกงยีนนะคะ ตัวที่ต่ายแบบชอบเห็นแล้วแบบอุ้ยน่ารัก อยากได้ตอนนี้เป็นแบบว่าไอ้เต้าหมีมันมาแรงใช่ไหมเราก็แบบว่าเอออยากจะมีความไอ้เต้าหมีบ้างนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแทนแทนโอ้โหเอวใหญ่มาก <laughs> เอวค่อนข้างจะหลวมมากลองแล้ว จะเป็นกางเกงยีนนะคะ กางเกงยีนกระเป๋าน้องหมีไซส์ M นะคะคือแบบว่าแต่ว่าแต่ชอบอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่าไซส์เขาอะมันก็รู้สึกว่ามันตรงอะบางเว็บอะบางเว็บมันจะเป็นแบบว่าบางเว็บในที่นี้แบบไม่อยากจะยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเอาเว็บจีนเนี่ยไซส์มันไม่ matching กันนะแม่เวลาของมันมาแล้วไม่สามารถแบบกำหนดได้เลยว่า เอ็กซ์ แอล ของร้านนี้เท่าไหร่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ของร้านนี้เท่าไหร่ต้องรอลุ้นอย่างเดียวเวลาแต่สั่งกางเกงมาให้แพนแต่จะสั่งมา แอล หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็กซ์ แอล หนึ่ง อย่างเงี้ยแล้วค่อยดูว่าร้านเนี้ยแพนใส่ไซส์อะไรก็ค่อยจำว่าแบบร้านเนี้ยใส่ไซส์อะไร ไซส์ไม่มีตายตัวเลยแต่อันเนี้ยไซส์เขาค่อนข้างตรงอยู่นะคะถือว่าโอเคเลยอันเนี้ยแต่ก็เลือกมาแต่วัดเอ่อเอวแต่ไม่ได้สนใจเพราะว่าเป็นคนที่หุ่นแปลกประหลาดเหมือนกันเอวจะแบบแค่ยี่สิบหกแค่กล้าพูดว่าแค่หมายถึงว่ามันไม่ไม่ balance กับสะโพกไงเพราะสะโพกต่ายอ่ะสามสิบเจ็ด สามสิบแปดใช่ไหมแต่เอวแต่ยี่สิบหกเพราะฉะนั้นอ่ะมันจะเป็นเหมือนเอวอ่ะ S แต่ว่าสะโพกอ่ะ M หรือ L ไปเลยถ้ายิ่งเป็นกางเกงยีนอย่างเงี้ยอยากจะเป็นอยากจะเป็น L เลยด้วยซ้ำแต่อันเนี้ยแต่สั่งไซส์ M มานะคะโอเคแต่ลองแล้วใส่ได้น่ารักมากกางเกงยีนน้องหมีนะคะราคาสี่ร้อยสี่สิบบาทน่ารักมากราคาก็โอเคเลยดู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 ไอ้เต้าหมีเขา น่ารักเนาะเขาเป็นแบบนี้เลยโอเคไปวาร์ปดูกันนะคะว่ากางเกงน้องหมีเป็นยังไง ต่อไปนะคะก็จะเป็นกางเกงขายาวบ้าง แต่ก็อยากได้กางเกงขายาวบ้างอะเนาะ แต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นทรงแบบว่าขาไม่ได้เดฟมากแล้วก็ไม่ได้กระบอกมากอะแทนแทน น่ารักไหม มันจะเป็นกางเกงขาแบบอย่างเงี้ยเห็นไหม มันไม่ได้เดฟมากแล้วก็ไม่ได้กระบอกมาก ก็จะงงๆอยู่นะ เวลาใส่ออกมาแล้วเดี๋ยวคอยดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ทรงมันจะเป็นเหมือนแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง อย่างรูปนางแบบอะดูอย่างรูปนางแบบได้เลยนะคะ มันก็จะไม่ได้เดฟแล้วก็ไม่ได้กระบอกไม่ได้อะไรเงี้ย เออ แต่ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทรงนี้เรียกว่าทรงอะไร ใครรู้ก็แบบเมนส์บอกได้นะคะ อ่า เป็นกางเกงยีนหัวใจสีชมพูเนาะ อันนี้จะสั่งมาไซส์อะไร ไซส์ S ด้วย <laughs> ไซส์ S นะคะ อันนี้ไม่ได้ลองเลยเนี่ย เดี๋ยวลองกันอีกทีว่าใส่ได้ไหม ราคา ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เชลี ต่อไปค่ะก็จะเป็นชุดออกกำลังกายบ้าง แต่ชุดนี้นะคะ RABBITKA เอามาตัวใหญ่มาก แต่เนื่องจากเห็นสีมันน่ารัก แล้วก็อยากได้นะคะ นางแบบใส่แบบพอดีน่ารักมากเลยอะไอเราก็เสียดายนะเนี่ย เราสั่งมาไซส์อะไรนะ ไซส์ L <laughs> ไซส์ L เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงเนาะ เออ เพราะว่าแต่กลัวแต่ใส่ไม่ได้ ช่วงนี้แต่น้ำหนักขึ้น แต่ก็เลยแบบเออเอาสัก L ก็แล้วกัน จะได้ใส่สบายๆไง แต่จริงๆแล้วแต่อยากได้เลกกิ้งมาใส่เวลาใส่แพ็คของแต่ชอบใส่กางเกงที่แบบว่าเป็นเลกกิ้ง จะชอบที่มันแบบยืดได้เยอะๆ แล้วก็ใส่กับเสื้อ crop นะคะ อ่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาน่ารักมาก สองร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ทุกคนดูสิ ได้แบบเลกกิ้งแบบนี้ นั่นแหละสีมันน่ารัก แค่กางเกงก็คุ้มแล้วนะ แต่ว่า สองร้อยห้าสิบสอง บาทเนี่ย แต่อันนี้ได้เสื้อด้วยนะคะ นี่ นี่คือเสื้อนะคะ สรุปแล้วใส่ได้พอดี อ่ะ อันนี้แบบ งงเลยนะ ใส่ไซส์ L ได้พอดีอ่ะ ก็คือมึงอ้วน <laughs> นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบสอง บาทถูกมาก ไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไง ต่อไปค่ะ ต่อไปเราจะเป็นแจ็คเก็ตแก๊งแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตเจแจ็คเก็ต <laughs> ต่อไปจะเป็นแก๊งแจ็คเก็ตยีน แต่เป็นคนที่ชอบแจ็คเก็ตยีนมากเหมือนกันทั้งๆที่แบบว่าไม่ค่อยได้ใส่นะ แต่ก็ชอบเอามาเก็บอะไม่รู้เป็นอะไรอะมีทั้งหมดสามตัวนะคะ รอบนี้น่ารักทุกตัว ดู I love ทุกตัวเลย ไปกันที่ตัวแรกก่อน ตัวแรกนะคะ จะเป็นอ่า multicolor นั่นเอง ราคา หกร้อยยี่สิบ บาทนะคะ โอ้ย มันมีความคล้ายของชูการ์ติวอะแต่ก็เลยชอบนะคะ สีมันน่ารักมากเลยอะแล้วก็อันนี้เป็นไซส์อะไร ไซส์ M นะคะ เป็นไซส์ M นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย ดูข้างหลัง นี่ ไป เดี๋ยวไปดูละเอียดละเอียดตอนใส่อีกทีนึงนะคะ และตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นแจ็คเก็ตยีนสี ชมพู คือแบบว่าครั้งที่แล้วแต่ก็เคยเอามาใช่ไหมแต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยครั้งที่แล้วมันเป็นตัวยาวแต่ครั้งเนี้ยมันเป็น crop crop แต่แต่ถนัดเรียก crop นะเออไม่รู้เหมือนกันใครเรียก crop เรียกอะไรแต่ถนัดเรียก crop ขอเรียก crop แล้วกันมันเป็นแจ็คเก็ตยีน crop นะคะแล้วก็แขนพองสีชมพูน่ารักมากอันนี้นะคะราคาแปดร้อยสี่สิบบาทนะคะแปดร้อยสี่สิบบาทอ่าเป็นไซส์ M นะคะเพราะว่าแต่เอามาแบบว่าเอาแบบใส่ได้สบายๆแจ็คเก็ตแต่จะเลือกมา M หมดเลยนะคะข้างหลังจะไม่มีอะไรเป็นธรรมดาแต่เป็นแจ็คเก็ตยีน crop แขนพองนะคะเอาไว้แบบใส่น่ารักน่ารักเดี๋ยวจะ matching ให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ที่นี่ ต่อไปค่ะแจ็คเก็ตยีนตัวสุดท้ายที่ก็เห็นแล้วแบบอือหือน่ารักมากโดยเฉพาะแบบข้างหลังของน้องแล้วสีของน้องคือไอเราแบบแพ้อยู่แล้วสีอะไรแบบนี้นะคะแกงชมพูพาสเทลม่วงพาสเทลฟ้าพาสเทลและพี่จะแพ้มากนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวอีกตัวที่โดนเราตกมาอีกตัวหนึ่งนะคะราคาเจ็ดร้อยสามสิบบาทจ้ะแม่ ดูดิน่ารักนี่เป็นแจ็คเก็ตยีนนะคะข้างหลังเป็นแบบนี้เลยคือชอบชอบตรงนี้แหละเออแล้วก็ส่วนสีเนี่ยทุกคนตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะสีน่ารักมากแต่แขนเขาจะแบบเออไม่ได้พองมากนะคะตัวนี้แล้วข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะเนี่ยตัวเนี้ยข้างหลังเขาจะเป็นแบบนี้เก๋ไม่เหมือนตัวไหนเลยตัวอื่นเขาจะเป็นแบบว่าเออปกธรรมดาข้างหลังเนี่ยปกข้างหลังธรรมดาแบบนี้แต่ตัวนี้เขาจะเป็นแบบแหวกตรงกลางอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะเก๋ๆไปดูกันค่ะว่าตัวนี้ใส่ออกมาแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ต่อไปเป็นชุดที่ต่ายชอบมากอีกแล้วนะคะเป็นชุดเซตสีขาวลูกไม้คือชุดนี้น่ารักมากมีความน่ารักมากจริงๆอันนี้จะเป็นเสื้อเขาแล้วก็มาคู่กับกางเกงขาสั้นนะคะแทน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 ทำไมแทนแท นอย่างนี้นะคะนี่จะเป็นเซตอย่างนี้เซตนี้น่ารักมากเลยราคาห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะก็ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงก็คือคุ้มมากนะตกชิ้นละสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองไปดูกันค่ะ และต่อไปสีขาวอีกตัวหนึ่งที่ก็น่ารักมากอีกแล้วทุกตัวจะบอกว่าน่าน่ารักมากเนี้ยแต่เป็นคนที่ติดคำนี้มากทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะคะอันนี้จะมีความแบบว่า bodysuit อยากได้แต่อะอยากได้แบบ bodysuit หรือไม่ก็อืมชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่เข้าไปลองหานานมากแต่ว่ายังไม่เจอแบบบิกินี่หรือว่าชุดว่ายน้ำที่ถูกใจแต่ก็ไปเจอตัวนี้มาที่น่ารักนะคะคิดว่ามันน่าจะใส่ได้กับแบบว่าวันธรรมดาด้วยนะคะแทนแทนนะคะอันนี้แค่ทาบก็น่ารักแล้วดูดีทุกคนเข้ากับคาดผมเราด้วยนะคะน้องก็จะเป็นแบบเหมือน bodysuit สีขาวแขนตุ๊กตาเป็นผ้าไหมพรมนะคะสามารถใส่เล่นน้ำได้เพราะว่าข้างในอ่ะคือเป็นแบบนี้เลยอ่ะมีฟองน้องฟองน้ำมาให้ด้วยหรือว่าใส่ในแบบกับกางเกงเอวสูงก็น่ารักมากราคาน่ารักด้วยเนี่ยราคาตัวนี้นะคะสามร้อยสี่สิบบาทนะคะสามร้อยสี่สิบบาทดูรูปนางแบบใส่เลยน่ารักมากๆเลยนะคะไปไปดู Rabbit ใส่กันบ้าง ต่อไปนะคะก็จะเป็นสีม่วงอีกแล้วนะคะสีม่วงชุดนี้จะเป็น oversize แทนแทน เสียงหาย ช่วงนี้ต่ายเป็นคนที่แบบบ้า oversize มากเออเราก็บ้า oversize มาสักพักนึงแล้วเหมือนกันแหละ อะแต่อันเนี้ยคือเหมือนแบบต่ายหาเสื้อที่แบบว่าเอาไว้ใส่ไปเล่นเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมแต่จะชอบใส่เสื้อ oversize ตัวเดียวแล้วก็แบบกางเกงขาสั้นมาสบายดีเพราะว่าวันแรกเลยที่หัดเล่นอะใส่กางเกงขายาวไปแล้วเป็นวันเดียวที่ล้มด้วยนะหลังจากนั้นไม่ไม่เคยล้มอีกเลยแต่รู้สึกว่าวันแรกที่ใส่กางเกงขายาวไปก็ค่อนข้างลุ่มล่ามเลยลูกค้ายังมาเมนแซวเลยบอกว่าเออล้มเพราะกางเกงนี่แหละพี่ต่ายก็เออเออแน่เลยว่ะก็เลยหลังจากนั้นก็คือใส่ใส่แบบเป็น oversize แล้วก็ใส่ safety ตลอดนะคะใครที่เล่นก็อย่าลืมใส่ safety ด้วยนะมันอันตรายจริงต่อให้เก่งแค่ไหนก็อยากให้ใส่ให้ใส่ safety นะคะเพราะว่าบางคนแบบหัวหัวฟงหัวฟาดอย่างนี้เนาะอ่ะไปกันที่ตัวนี้นะคะแต่ก็ถูกใจมากเลยอะเห็นไหมปิดตรงปิดตูแต่ยาวไปนิดนึงแต่ว่าแต่อยากได้สั้นกว่านี้อีกนิ้วประมาณนิ้วนึงแหละราคาดีมากราคาสองร้อยสิบบาททุกคนไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเซตที่แบบ น่ารักแบบน่ารักอะเห็นเห็นเสื้อแล้วแบบน่ารักมากแล้วกางเกงก็คือน่ารักยิ่งกว่า เสื้อเขาดูสิอันนี้คือเสื้อนะคะ ทุกคนเสื้อนะ ไม่ใช่แบบผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวหรือว่าผ้าเช็ดผมนะคะ เสื้อ <laughs> ไม่ใช่คาดผมด้วยนะคะ มันจะเป็นแบบว่าอย่างนี้ให้ดูรูปนางแบบก่อนทุกคน ราคาห้าร้อยสี่สิบหกบาทนะคะ ดูนางแบบใส่อะแล้วก็กางเกงเขาเป็นแบบนี้เห็นไหม กางเกงเขาเป็นกางเกงขาพอง คือส่วนใหญ่เราก็บ้าแขนพองอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้พอเจอขาพองไปอีกเราก็แบบเออมีเรามีแขนพองเยอะแล้ว เราก็อยากจะได้ขาพองบ้าง นี่ค่ะ เป็นกางเกงขาพอง เดี๋ยวแต่ใส่ให้ดูอีกทีนะ อันนี้แต่รีดแล้วนะ ถ้ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ บอกเลยว่าน่ารักมาก กางเกงก็จะมีความวงความแหวกไป ไปดูว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ต่อไปชุดสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชุดนี้เปิดก็น่ารักปิดก็ต้องน่ารักใช่ไหมล่ะสำหรับชุดของเรา ชุดนี้นะคะจะเป็น ชุดหมี ชุดหมีขายาว ชุดหมีขายาวเป็นยีนนะคะ แล้วก็มีผูกตรงนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูอีกทีนึงเนาะราคาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบว่ามีความแบบแคมปงแคมปิ้งนิดๆแต่อยากได้ไปใส่แบบใส่ไปเที่ยวอ่ะ มันจะเป็นแบบผูกเอวแบบนี้มันก็น่ารักอ่ะ เออ ไปไปดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สิบสอง ชุดที่ต่ายเลือกมาและก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาต่ายทำคลิป SHEIN ต่ายจะชอบใส่ชุดที่ต่ายชอบที่สุดปิดคลิปนะคะ จะเป็นเสื้อตัวนี้ที่ใส่แล้วแบบ love มาก ในราคาที่แบบน้องราคาเบามาก แต่เมื่อกี้ที่แต่ใส่ให้ดูอะแต่ใส่กับกางเกงยีนใช่ไหม แล้วแต่ก็เออลองใส่กับกระโปรงสีขาวตัวนี้ดูบ้าง เพราะว่าข้างกระโปรงสีขาวตัวนี้มากๆในตอนนี้นะคะ เพราะว่ามันใส่กับอะไรก็น่ารักไปหมดเลย ใส่กับ crop ก็น่ารัก แล้วแบบใส่กับเนี่ยตัวเนี้ยก็ยังน่ารักอีกดูดิเนี่ย เหมือนแบบว่า after party เจ้าสาวเลยอะ <laughs> ใส่ชุดนี้คือน่ารักมากเลย พร้อมหรือยัง พร้อมจะเอาโค้ดกันหรือยังคะเด็กๆ สำหรับโค้ดที่แต่จะให้ทุกคนในวันนี้เอาไปลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะคะ เออ เวลาลดมันมันมันลดไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็เออดีใช่ไหมล่ะทุกคน อ่ะ โค้ดนี้นะคะทุกคนตามข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ T H R A B B I T K A แล้วก็หนึ่งห้านะคะ T H Rabbit หนึ่งห้า นั่นเองนะคะทุกคนก็เป็นโค้ดที่เอาไปลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองกะว่าจะมาถ่ายสักชั่วโมงสองชั่วโมง ปาไปสองชั่วโมงเอออ่ะแล้วมันแล้วมันแล้วมันผิดที่กะตรงไหนวะเออก็นั่นแหละเก่งมากวันนี้นะคะทำทำคลิปชมตัวเอง ก็เอาตัวเองมาทำงานได้เนี่ยจะชมตัวเองตลอดเลยเพราะว่าเราต้องให้กำลังใจตัวเองนะคะถ้าสมมติว่าการใช้ชีวิตช่วงนี้มันเหนื่อยใช่ไหมเราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองบางคนก็จะแบบเหนื่อยล้าท้อไม่อยากทำอะไรอะไรเงี้ย ถามว่าแต่เคยไหมความรู้สึกนั้นก็เคยนะก็หาอะไรทำแบบว่ารีแลกซ์บ้างเนาะอย่าไปแบบหมกมุ่นกับงานมากเกินไปโอเคเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งก็จะไป ทำงานต่อแล้วนะคะก็ฝากด้วยนะคะอย่าลืมนะโค้ดนะคะทุกคนสามารถไปช็อปได้ในแอปหรือว่าในเว็บไซต์ก็ได้นะคะจะมีหลายหมวดหมู่มากๆรอสินค้าประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันไม่เกินนี้นะคะก็จะได้รับของมาที่บ้านเลยก็จะเป็นถุงซิปล็อก SHEIN อย่างดีเลยสำหรับวันนี้นะคะก็แต่ก็ลองทุกตัวให้ทุกคนดูแล้วชอบตัวไหนก็เม้นไว้ด้วยนะแบบว่าเม้นคุยกันนิดนึงเนาะตัวเนี้ยน่ารักเนาะใส่ออกมาก็น่ารักเนาะพวกที่เป็นเอ่อขายาวนะคะมันกล้องมันถ่ายได้ไม่หมดอะเพราะแต่ไม่ได้ไม่ได้หมุนกล้องนะคะเนื่องจากว่ากลัวแบบมุมมันไม่ไม่เหมือนเดิมก็เลยเอองั้นเอาแนวนอนไปมันก็จะได้แค่ครึ่งตัวไปเอาวิดีโอในโทรศัพท์ให้ดูแทนละกันเนาะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปเอ่อ unbox ของนะคะที่สั่งมามีเยอะมากเลยเป็นคิวต่อไปละกันนะคะมีคนบอกว่าอยากให้เปิดกลุ่มกระเป๋าว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซื้อเลยจริงๆไม่ค่อยได้ซื้อกระเป๋าเลยนะคะแต่ก็จะมีของที่แบบซื้อมากรุบกริบนู่นนี่นั่นส่วนใหญ่จะเป็นแบบว่าของกินซะมากกว่าก็คือจะแบบพอมาถึงก็แกะแล้วก็กินเลยอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปเลยแต่ก็อะไรที่มันเป็นของแห้งนะคะเช่นกระเป๋ารองเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยเดี๋ยวจะพามาหาทุกคนว่าเราได้ไอเทมอะไรมาบ้างเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะขอบคุณค่ะ
マイメロディー星空を越えて君の夢。